ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา UNBOX พัสดุกันอีกแล้วนะคะ นี่ อันนี้แต้มก็สั่งมาจากใน ไอ จี เหมือนเดิมนะคะ นี่ร้านนี้เลยเนาะ นี่นี่นะคะ นี่อันนี้แต้มสั่งเป็น คลีนซิ่ง นะคะ นี่ก็จะเป็นนี่เลยเนาะ ก็จะมีอุ้ยขนม ก็ลูกอมนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอุ้ยได้สติกเกอร์ด้วยทุกคน น่ารักมากเฮ้ยชอบ อันนี้ชอบมากเลย อันนี้จะเป็นอะไรอะแผ่นลอกสิวเซียนนะคะ นี่เนาะได้หนึ่งอัน อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น คลีนซิ่ง นมแพะนะคะ คือแบบแพ็คมาดีมาก แกะยังไงเนาะ นี่ก็จะเป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ ใครเคยใช้ตัวนี้แล้วบ้างอะเมนมาบอกกันหน่อยนะ นะคะ คือแบบเห็น อ่าขายแบบเยอะมากเลยค่ะใน ไอ จี เนาะ นี่ สองร้อยกรัม นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ทุกคนดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นคลิป UNBOX เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกคลิปกันเลยนะคะ